anyatips วันนี้ขอแชร์ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ของอายุใช้งานสีของ GellyFit ให้ทราบค่ะ ว่าสี GellyFit ของเราเป็น cosmetic grade ที่เหมือนเครื่องสำอางตามเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มีสัญลักษณ์ พี เอ โอ ที่บ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้หลังจากเปิดใช้งานแล้วจะมีอายุใช้งานตามที่แสดงบนสัญลักษณ์ อย่างสีของเราจะมีสัญลักษณ์ พี เอ โอ สิบสอง เอ็ม คือสีของเราจะมีอายุใช้งานที่ดีที่สุดหลังจากการเปิดใช้ สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี แต่อายุการใช้งานจริงของสี GellyFit คือ สามถึงห้า ปีค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานและการเก็บรักษา หากเราทนุถนอมเก็บน้องอย่างดี น้องก็จะอยู่กับเรานานมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่น การเช็ดปากขวดและปิดให้สนิทเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ไม่เก็บในที่ร้อนและหลีกเลี่ยงการวางหน้าเครื่องอบนะคะ เนื่องจากเครื่องอบมีแสง แอล อี ดี บวกกับความร้อน จะทำให้สีแห้งได้ค่ะ แต่มีข้อยกเว้นสำหรับสีเนื้อบาง เช่น ไซรัป full makeup ที่มีอายุการใช้งานประมาณ หนึ่ง ปีถึง สาม ปี เพราะประเทศเราเป็นเมืองร้อน จึงมีผลกระทบต่ออายุการใช้งานของสีเนื้อบางค่ะ หากลูกค้าเลือกซื้อสีเจลพรีเมียม อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ พี เอ โอ บนผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะเป็นการการันตีว่าเป็นสีเจลพรีเมียมที่มีส่วนผสมของ cosmetic grade อย่างแท้จริง